สวัสดีครับ คริปโตโอตะ Bomb Crypto อี พี สิบ วันนี้นะ จะพาเพื่อนๆมาลองดูสิครับว่าจะเอาฮีโร่ที่เราซื้อไว้เนี่ยเข้า Metamask กระเป๋า Metamask ได้ยังไงนะ แล้วก็เขาส่งฮีโร่กันยังไง ก็ยังไงกดฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามกันนะครับ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า อ่า นะฮะ ตามกลุ่ม Telegram นะก็ เดฟก็ออกมาเตือนนะว่า นะครับ ไม่ให้ส่งฮีโร่ไปมาเกิน สิบ ครั้งนะครับ เพราะว่ามันมีบั๊กเวลาเราส่งให้กันแล้วเนี่ยมันนะ Energy มันจะเต็มนั่นเองนะฮะ นะ อันนี้ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่าไม่แน่ใจนะครับว่าเพราะว่าทาง ทางเดฟก็ไม่ได้ห้ามในการส่งหรือซื้อขายฮีโร่กันนะครับ เพียงแต่ว่ามา ตลาดหรือ Marketplace มันยังไม่เปิดนะครับ เราก็ต้องอาศัยอย่างอื่นเอานะครับ ก็คือนะฮะ เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ Bomb Crypto ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นมีอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า contract ของเหรียญนะครับ หรือ address ของเหรียญ BCOIN นะฮะ แล้วก็จะมี อ่า contract หรือว่า address ของฮีโร่กับของบ้านด้วยใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะการที่เราจะเอาฮีโร่ซึ่งเป็น NFT นะครับ Non Fungible Token เนี่ยนะ เป็นโทเค็นที่ปลอมแปลงไม่ได้นะฮะ จะเอาเข้ากระเป๋า Metamask ของเรา เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่าเราก็จะต้องไปค้นหานะครับ เจ้าตัว contract ของตัวฮีโร่ก็คือตรงนี้นี่เองนะฮะ เพื่อนๆก็จะเข้ามาตรง บี เอส ซี Scan นะครับ ว่าตรงนี้เห็นไหมครับว่านะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันเป็นชนิดของโทเค็นก็เป็น บี อี พี เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นอะไรอัลกอริทึมในการบล็อกเชนของมันนะครับ เป็นสำหรับ NFT นะนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีฮีโร่ทั้งนะครับ อ่า มีนะครับ มีผู้เล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ที่ซื้อตัวละครแล้วนะ สี่หมื่นสองพัน address นะครับ นะ แล้วก็ซื้อฮีโร่ไปแล้วทั้งหมด เจ็ดแสน อ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนะครับ อ่า เห็นไหม เราก็จะทราบนะ ทีนี้เพื่อนๆลองมาดูครับว่านี่ อันนี้ก็จะเป็น transaction นะครับ ที่มีการมิ้นตัวละครไป ใช่ไหมฮะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการส่งนะฮะ เขาก็ส่งไปที่ไหนนะครับ เนี่ยนะ ก็นี่ก็คือ address ปลายทางนี่เองนะครับ อย่างเงี้ย address ปลายทางของคนที่ซื้อนะครับ แล้วก็จะมีสำคัญก็ตรงนี้ครับ token ไอ ดี ก็คือหมายเลขของ ตัวฮีโร่นั่นเอง เราลองไปดูง่ายๆก็ได้ครับ ลองไปดู ลองดูของคนอื่นแล้วกันนะนะ อย่างเช่นคนนี้นะครับ เขาทำการซื้อ สอง ตัวคนนี้นะ เนี่ย address นี้นะครับ เขาทำการซื้อฮีโร่สองตัว อ่า อันนี้ก็จะเป็นบัญชี Metamask นะครับ ของเขานั่นเองนะ นี่นะครับ ก็ตรงนี้มันก็ยังไงฮะ นะ อันนี้ตรงนี้ contract ก็คือยังเป็น contract ของฮีโร่เหมือนเดิมนะครับ นี่คือ contract ของฮีโร่นะ ของตัวละครนะครับ แต่ว่าคนที่ซื้อมาก็คือคนนี้ครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เราก็ลองดูได้ว่าคนนี้นะครับ ซื้อทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ เนี่ยนะ เราจะรู้เลยว่าครับว่า ไอ ดี นี้มีฮีโร่ทั้งหมด สิบห้า ตัว เห็นไหมฮะ ได้ตัวไหนบ้างก็นี่ครับ เขาซื้อทั้งหมด สิบห้า ตัวนะ ซื้อตั้งแต่ สอง นาทีที่แล้ว จนถึง สิบ นาทีที่แล้วนะครับ นะ นะ ข้อมูลมันอยู่ในบล็อกเชนนะครับ เราสามารถดูได้หมดเลยนะ ถ้าเราไปดูอย่างเช่นเนี่ย inventory ก็คือดูเจ้าตัวฮีโร่ที่เขาซื้อไปนะครับ นะ เขาซื้อไม่ได้ซื้อ สิบ ตัวทีละ สิบ ตัวนะ เขาค่อยๆซื้อนะครับ แต่ว่ามันก็เรียงกันอยู่บางตัวนะ เรียงไหมฮะเนี่ย อ่า ไม่ ไม่เรียงทั้งหมดนะครับ สิบ ตัวแรกอาจจะเรียงนะ เขาอาจจะซื้อ สิบ ตัวแรกนะครับ นะ ทีนี้ลองเข้าไปดูว่าเราดูอะไรได้อีกนะ ตัวนี้ก็ดูได้ประมาณแค่นี้แหละนะครับ นะ เขาเพิ่งซื้อไป สิบ ตัว อ่า ทีนี้นะ ผมลองนะฮะ ในบล็อกเชนเนี่ยผมจะแสดงให้ดูนะ อย่างเช่นเรา copy address นี้ไปละกัน copy address ของเขานะครับ นะ copy address ตรงนี้นะ copy โอเค เราลองไปเสิร์ชดูนะครับ นะ address นี้นะ นะ เราจะเห็นหมดเลยนะครับว่ากระเป๋านี้มีตังอยู่เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยนะ คนนี้นะ ไม่รู้ของใครนะครับ นะ ก็มี balance อยู่เท่านี้ครับ เห็นไหมฮะ มี บี เอ็น บี ประมาณ สาม สาม ดอลลาร์อย่างนี้นะครับ มีโทเค็นอยู่ ห้า ชนิดนะ มีอะไรบ้างนะฮะ มี Bomber Coin มีลอตเตอรี่ บี เอส ซี ด้วยนะ เห็นไหมฮะ แล้วก็มี Bomber Hero อยู่ สิบห้า ตัวเนี่ย เราจะรู้หมดเลยถ้าเรานะครับ ถ้าเรารู้ address นะ เราก็จะรู้ข้อมูลหมดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ต้อง อ่า พยายามอย่าเอา address นะครับ ไปโพสต์ไปอะไรที่ไหนถ้าไม่จำเป็นนะฮะ เพราะว่ามันก็เหมือนว่าเขาก็สามารถนะ ถ้าคนรู้จักเราเขาก็สามารถที่จะมารู้ว่า อ๋อ เป็นเรานี่เองนะ อันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ของเขานะ เห็นไหมฮะ อ่าทีนี้ลองไปดูว่าสมมุติคนนี้นะครับเขาก็จะมีนะฮะ อี อาร์ ซี เจ็ดสิบสอง Token ก็คือเป็น NFT นั่นเองนะครับเนี่ยนะครับเขามีมี Bomber Hero อยู่ทั้งหมด สิบห้า ตัวอย่างที่ผมบอกนะ โอเคนะครับ นี่เป็น Bomber ของเขานะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับ ถ้าจะไปดู info ต่างๆ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูได้นะครับ จริงๆมันก็เราอาจจะ read นะอ่านค่าจากบล็อกเชนต่างๆได้นะครับนะฮะอย่างเช่นนะครับ เราใส่ address เข้าไปนะครับนะลองดูซิอย่างนี้นะฮะ claimable token ลองดูปึ๊บนะเป็นการ query นะครับ ดึงข้อมูลมานะอันนี้ก็ไม่มีนะครับอ่าไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของบล็อกเชนนะ ทีนี้กลับมาที่ว่าเราจะเอา Bomb Hero เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปใน Metamask อย่างไรนะฮะ ก็มีข้อมูลสองส่วนที่จำเป็นนะครับ อันแรกก็คือ contract address ของตัวของ Hero นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะ ตัวนี้นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ สามสิบ ตัวนี้นะครับ นะฮะนะเพื่อนก็เพื่อนก็สามารถมา copy ได้นะครับ ก็คลิกมาแล้วก็มาสามารถมา copy ได้นะ contract ตัวนี้นะครับ โอเค เรา copy contract ไว้นะ อย่างที่สองที่เพื่อนๆต้องรู้ก็คือนะครับ หมายเลขของตัว Hero นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็คือจะเป็น Token ไอ ดี นั่นเองนะครับ โอเค เพื่อนๆต้องมีสองอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ Metamask ในมือถือเท่านั้นนะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ยังไม่สามารถที่จะเพิ่ม เอ็น เอฟ NFT ได้นะฮะ กลับมาที่ Metamask ของเรานะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะ ก็จริงๆมันเลือกภาษาได้ใช่ไหมฮะอืมไม่เป็นไร ขอใช้ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ นะฮะ ทีนี้ใน Metamask เห็นไหมครับ มันจะมีโทเค็นหรือเหรียญของเรากับ NFT นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอา NFT ในเกมต่างๆ มาใส่ตรงนี้ได้นะ อย่างของผมตอนนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ ก็คือเจ้า Bomber Hero ของผมทั้งหมด ห้า ตัว ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะเอามาใส่ในนี้เพื่อจะเอาไว้จัดการหรือว่าจะเอาไว้ส่งให้ใครนะครับ เพราะว่าลองยกตัวอย่างให้ดูนะ ผมคลิกเนี่ยเห็นไหมครับ มันสามารถที่จะส่งได้นะครับ เราสามารถส่งฮีโร่เนี่ยไปให้กับ address นะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ของ Metamask อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะฮะ เพื่อนๆต้องมีก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าเพื่อนๆต้องไปเอาเจ้า contract address ของ Hero ตัวนี้นะครับ นะ ศูนย์ เอ็กซ์ สามศูนย์ ตัวนี้นะครับ นะ คลิกเข้าไปเพื่อไม่ให้เพื่อให้ชัวร์นะครับ นะ ก็ตรงนี้เองเพื่อนๆก็สามารถที่จะมา copy contract ตรงนี้นะครับ copy address นะฮะ กดนะฮะ เรียบร้อย copy แล้วนะครับ ทีนี้นะฮะ เพื่อนๆก็กลับมาที่ Metamask ก็แค่มาที่ NFT แล้วก็เพิ่ม NFT เข้าไปนั่นเองนะฮะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องใส่ก็คือ contract address อ่ะผมนั่นไปอีกแล้วนะครับ ปิดไปอีกแล้วนะ contract address ตรงนี้นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ สามศูนย์ ตรงนี้นะฮะ ก็ใส่ contract address เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลข ไอ ดี นะครับ อ่า ลองใส่นะครับ ซึ่งถ้าไม่ใช่ของเรามันก็จะขึ้นว่า error นะครับ นะ เราจะใส่ได้เฉพาะเป็น NFT ที่เป็นของเรานะครับ เนื่องจากมีการเข้ารหัสบล็อกเชนอยู่นะครับ เราไม่สามารถ add ของคนอื่นได้นะ นะครับ พอเรา พอเรา add มาแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะส่งอันนี้นะครับ ให้ ไอ ดี อื่นให้เพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่าทาง dev อาจจะถือว่าถ้ามีการส่งกันไปมานะครับจำนวนหลายครั้งเนี่ย dev ก็จะมองว่าผู้เล่นเนี่ยพยายามที่จะใช้ช่องว่างของเกมนะครับ อย่างเช่นเวลาเราส่งไปเนี่ย Energy มันจะเต็มนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาก็อาจจะถูกแบนได้นะครับนะซึ่งตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจเอาเองนะครับนะจะส่งให้กันจะขายซื้อขายกันก็ระวังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับคริปโตโอตะก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามกันแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์